ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ Sexually Transmitted Infection โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คืออะไร กลุ่มโรคติดต่อที่ติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง ส่วนใหญ่ติดต่อโดยการร่วมเพศ บางโรคอาจติดต่อกันโดยการสัมผัสทางเพศ หรือการถ่ายทอดสู่ลูกขณะอยู่ในครรภ์ เริมเป็นโรคติดต่อที่พบได้ทุกเพศทุกวัย เริมแสดงอาการเริ่มต้นด้วยอาการคันยุบยิบบริเวณที่ติดเชื้อไวรัส HSV จากนั้นจะเกิดตุ่มน้ำพองใสอักเสบ และเจ็บแสบบนฐานของผื่นบวมแดง ที่รวมกลุ่มกันบริเวณผิวหนัง โดยมีอาการประมาณ 2-3 วัน จนถึง 1-2 สัปดาห์ และสามารถแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นได้ผ่านการสัมผัส จากนั้นตุ่มน้ำพองใสจะแตกออก มีเลือดไหลซึม แล้วจึงตกสะเก็ดเมื่อแผลสมานตัว เริมเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ อาจมีอาการเป็นๆหายๆ และมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้อีก โดยหลังจากที่อาการของโรคหายไปแล้ว เชื้อไวรัส HSV จะยังคงฝังตัวหลบซ่อนอยู่บริเวณปมประสาทของร่างกาย โดยไม่แสดงอาการใดๆ ออกมาตราบจนภูมิคุ้มกันของร่างกายลดต่ำลง อาการของเริมจึงจะปรากฏให้เห็นขึ้นอีกครั้งโดยอาการของโรคเริม อาการของโรคเริมเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HSV ทำให้มีตุ่มน้ำใสหรือแผลบริเวณปาก อวัยวะเพศ หรือส่วนอื่นของร่างกาย มักมีอาการคัน แสบร้อน หรือปวดก่อนตุ่มขึ้น 2-3 วัน หลังจากนั้นตุ่มจะแตกและตกสะเก็ดได้ ผู้ติดเชื้อบางรายอาจมีไข้ ปวดเมื่อยตามตัว ต่อมน้ำเหลืองโต หรือเจ็บขณะปัสสาวะด้วยค่ะ ปัจจัยที่สามารถกระตุ้นให้เป็นโรคเริม ได้แก่ 1. ภูมิคุ้มกันร่างกายลดต่ำลง 2. การพักผ่อนไม่เพียงพอ 3. การติดเชื้อไวรัสอื่นๆซ้ำหรือมีไข้สูง 4. การได้รับยากดภูมิคุ้มกัน เช่น สเตียรอยด์ 5. การเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนระหว่างมีประจำเดือน 6. การผ่าตัดที่กระทบต่อเส้นประสาท 7. อากาศร้อน การอยู่ท่ามกลางแสงแดด 8. การขาดสารอาหาร 9. ความเครียด ความรุนแรงของโรคเริมขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย การติดเชื้อครั้งแรกมักมีอาการรุนแรงกว่า เช่น มีไข้ ปวดศีรษะ และแผลหายช้า ส่วนการติดเชื้อซ้ำมักอาการเบากว่า และหายเร็วขึ้น แต่ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น เด็กแรกเกิด ผู้ป่วย HIV หรือหญิงตั้งครรภ์ โรคเริมอาจรุนแรงมากขึ้น ถึงขั้นกระจายไปสมอง ตับ หรือปอด และอาจเสียชีวิตได้ อาการแทรกซ้อนของโรคเริมที่ปากและเริมที่อวัยวะเพศ คือการแพร่เชื้อลุกลามไปยังอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายได้ เช่น 1. การติดเชื้อที่ดวงตา ที่อาจทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็น 2. การติดเชื้อที่สมอง ที่อาจทำให้สมองอักเสบ 3. การติดเชื้อของมารดาขณะตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อสู่ทารกในครรภ์ โอกาสเสี่ยงของโรคเริมจะสูงขึ้นในผู้ที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน หรือมีคู่นอนหลายคน ผู้ที่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดตัว แก้วน้ำ ลิปสติก รวมถึงผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ หญิงตั้งครรภ์ หรือผู้ที่มีปัจจัยกระตุ้น เช่น ความเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ แสงแดดจัด หรือมีโรคประจำตัวอื่นๆ อุปสรรคของโรคเริมมีทั้งภาวะแทรกซ้อนทางกาย เช่น การติดเชื้อซ้ำซ้อนที่แผล การติดเชื้อลุกลามไปที่ตาจนอาจสูญเสียการมองเห็น หรือสมอง หรืออวัยวะภายใน และความเสี่ยงต่อทารกในครรภ์ หากมารดาติดเชื้อในขณะตั้งครรภ์ นอกจากนี้ยังมีอุปสรรคทางด้านจิตใจและสังคม เช่น ความเครียด ความอับอาย และความวิตกกังวล รวมถึงการขาดวิจัยและการรักษาที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เนื่องจากเป็นโรคที่สังคมมักมองข้าม วิธีป้องกันโรคเริมที่ดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำลายหรือสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์ รักษาความสะอาด ทานอาหารมีประโยชน์ ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และลดโอกาสเสี่ยงติดเชื้อเริม ข้อเสียของโรคเริม โรคเริมมีความเสี่ยงหลายอย่าง ทั้งทำให้ปวด แสบ คัน เป็นแผล เจ็บขณะปัสสาวะ เสี่ยงติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำ และเพิ่มโอกาสติดเชื้อ HIV ได้ถึง 3 เท่า นอกจากนี้ยังอาจส่งผลต่อทารกในครรภ์ถ้าแม่ติดเชื้อ รวมถึงเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงที่ติดเชื้อ HPV ร่วมด้วย คลิปวิดีโอสอนสวมใส่ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี สามารถสแกน QR Code เพื่อรับชมวิดีโอเต็มค่ะ ขอบคุณที่รับชมสื่อการสอนของกลุ่มพวกเราจนจบค่ะ หวังว่าสื่อการสอนของกลุ่มพวกเราจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ